สอนธรรมะด้วยคำหยาบ บรรลุธรรมได้จริงหรือ สวัสดีครับกัลยาณมิตรและผู้แสวงหาผู้ใฝ่ธรรมทุกท่าน วันนี้ผมตั้งหัวข้อ สอนธรรมะด้วยคำหยาบบรรลุธรรมได้จริงหรือไม่ ก็ต้องเข้าใจก่อนนะครับว่า คนที่สอนนั้น เขา ตั้งใจ หรือมีเจตนา อย่างไร เจตนาของเขา เป็นโดยอุปนิสัย หรือว่าสันดาน หรือว่า เขาแค่แสดงแซงทำเป็น พูดคำหยาบ ต้องแยกให้ออกนะครับ โดยส่วนตัวแล้ว การสอนธรรมะ ด้วยคำหยาบคาย โดยส่วนตัวผม ทำได้ครับ แต่ ผู้แสดงธรรมนั้น เจตนาของผู้แสดงธรรม ต้องใช้เพื่อการแสดงให้ ผู้ที่เราจะชี้ เห็นเท่านั้น นะครับ ไม่ใช้ด้วยอัตตาของตัวเองนะครับ อย่างสมัย โบราณนะฮะ สมัยโบราณก็มีการสอนแบบ โดยใช้ความรุนแรงนะครับ จากตำราของท่านฮวงโปก็มีนะครับ คือใช้ท่านใช้ ไม้ฟาดเลย ฟาดลงให้เกิด ความรู้สึกเลย เมื่อผู้มีปัญญานะครับ ถ้าคนที่มีปัญญา เมื่อเจอ ครูบาอาจารย์ใช้ไม้ฟาด แล้วเกิด อะไรฮะ เกิดความรู้สึก ถึงความ เจ็บอะไรเงี้ยหรือรู้สึก ถึงความไม่พอใจอย่างเงี้ย ถ้าเขามีอินทรีย์แก่กล้า เขาก็จะสามารถที่จะหยุดได้ นะครับ แต่ถ้าคนยังอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า มันก็อาจจะเลยไปเป็นเวทนาต่อไปเป็นสัญญาอะไรตามไปเรื่อยไป นะครับ อันนี้คือ โดยส่วนตัวนะครับ ทำได้นะครับ ครูบาอาจารย์ในเมืองไทยท่านก็ใช้นะอย่างผมเคยสัมภาษณ์แม่ชีขาวมาท่านก็บอกว่า พระอาจารย์สมภพที่เป็นอาจารย์ท่านเนี่ย ใช้ไม้ฟาดไปที่ฝ่ามือนะครับ เพื่อให้เกิดความรู้สึกนะครับธรรมะมันไม่ต้องใช้ภาษาครับ มันไม่มีภาษา มันเป็นการแสดงนะครับ มันเป็นการแสดงของครูบาอาจารย์นะฮะที่จะให้ลูกศิษย์เข้าถึงนะฮะถึงสภาวะของความคิดปรุงแต่งนะฮะมันใช้ได้นะครับคำหยาบ แต่ไม่ได้ใช้เพื่อในที่สาธารณะนะฮะมันต้องใช้ไว้กระตุกเฉพาะพื้นที่ของตัวเองนะครับ ไม่ใช่หว่านไปแล้วก็ไปจับจ้วงใครอันนั้นมันไม่ใช่นะครับ การพูดคำไม่เพราะ หรือพูดหยาบคาย มันใช้ได้ ใช้เพื่อการแสดงเพื่อการกระตุกจิตกระชากใจ ให้คนที่เราจะชี้เนี่ยได้เห็นสภาวะแค่นั้นเองนะครับ เมื่อจากใช้จบแล้วก็แล้วกันนะครับ อันนั้นเป็นวาสนาของครูบาอาจารย์ของท่านสอนท่านก็จะมีอุบายสอนแตกต่างกันไปนะครับ มันใช้ได้นะครับคำหยาบคาย แต่ไม่ใช่ใช้ในที่สาธารณะ อันนี้เราต้องเข้าใจนะครับ ใช้เพื่อกระตุกจิตกระชากใจให้เห็นพุทธะแบบฉับพลันเลย เห็นความว่างเห็นการเกิดดับแบบฉับพลันเลย เหมือนของลัทธิเซนนะฮะถ้าอย่างเป็นอย่างสายพระเราก็จะท่านก็เริ่มต้นจากฐานนะฮะฐานของสตินะครับ แต่อย่างของเซนนี่ท่านชี้โป้งลงที่ปัญญาเลยนะครับ มันจะต่างกันนะครับ อย่างของเซนนี่ท่านมันชี้ให้เห็นแบบเห็นเวทนาตอนนั้นเลยเห็นขันธ์ห้าทำงานตอนนั้นเลยจบตอนนั้นเลยนะอันนี้คือของเซนมันจะรวดเร็วมากครับ หรือพูดง่ายๆก็คือเห็นอริยสัจสี่แบบฉับพลันนั่นแหละฮะเห็นอย่างรวดเร็วคือเห็นทุกข์เห็นเหตุแห่งทุกข์เห็นการดับทุกข์มันจะเกิดพร้อมกันเลยปุ๊บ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 จบเลยนะครับ เนี่ยทำได้นะครับ การพูดจาหยาบคายแต่ไม่ใช่ในที่สาธารณะนะฮะเราต้องเข้าใจก่อนนะครับ ใช้แค่เพื่อกระตุกจิตกระชากใจหรือเพื่อการแสดงบางสิ่งบางอย่าง ให้ญาติธรรมหรืออะไรเกิด เกิดสะดุดหรือสะกิดกระตุกจิตกระชากใจให้ตื่นนั่นแหละฮะ พูดง่ายๆคือให้ตื่นจากความหลงนะฮะ หลงขันนะฮะ โต้เถียงกันเยอะนะครับไอ้เรื่องคำหยาบ และมันเหมาะกับยุคสมัยนี้ซะด้วยนะฮะ แต่การพูดหยาบในที่สาธารณะ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ ถ้าจะพูดในที่สาธารณะก็ดูจะไม่เหมาะสมนะครับ แต่ว่าถ้าท่านใช้ในพื้นที่ของท่าน อันนั้นทำได้นะครับ ตามเหตุตามปัจจัยเลยครับ แค่การแสดงกระตุกจิตกระชากใจให้ญาติธรรมเห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์แบบฉับพลันเลยทำได้นะครับ แต่การหว่านคำหยาบไปทั่ว ก็เหมือนที่ผมเคยพูดแล้วฮะ บางทีมันไปหว่านบนก้อนหินหรือบนพื้นซีเมนต์นะฮะมันไม่ลงดินนะฮะ มันก็เลยเป็นเหยื่อนกหนูแมลงนะครับ ไอ้ส่วนลงดินก็เกิดปัญญานะครับ ธรรมะไม่ได้มีอะไรยากมากมายนะครับ อยู่กับตัวเราหมดเลยนะครับ สติสมาธิปัญญาไม่ต้องไปหาที่อื่นครับ อยู่ในกายในใจเราหมดเลย เพียงแค่มันสังเกตพฤติกรรมนะฮะ พยายามสังเกตบ่อยๆ จนมันกลายเป็นกำลังนะกำลังของสตินะครับ การมีสมาธิเป็นสิ่งดีครับ แต่อย่าไปจมลึกนะฮะ เพราะท่านจะไปมรรคผลไม่ได้นะฮะ มันก็จะเหมือนเป็นฤาษีไปนะครับ พระองค์ให้มีมากๆก็คือสตินะครับ มีสติเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อจะไปตัดความคิดปรุงแต่งหรือมโนวิญญาณนี่แหละ ไปจัดการตรงนี้แหละ ไปจัดการอุปทานเนี่ยฮะ อุปทานขันธ์ที่เรามีมาตั้งแต่เกิดนั่นแหละ ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปหาอะไรยากมากมายนะครับทำได้นะครับ การพูดคำหยาบ แต่ไม่ใช่ในที่สาธารณะนะเพราะเรายังต้องใช้ถนนร่วมกันใช้ทางเดินร่วมกันฉะนั้นเวลาพูดคำหยาบก็ต้องระมัดระวังนะฮะ โดยเฉพาะครูบาอาจารย์ ผมไม่เคยบอกเลยว่ามันผิดนะครับ แต่ว่ามันต้องใช้ให้ถูกที่ถูกเวลาแค่นั้นเองนะครับ ใช้เพื่อการแสดง หรือเป็นอุบายนะฮะที่จะให้ลูกศิษย์ได้เข้าถึงธรรมนะครับทำได้เลยนะครับ มิมีเจตนาจะมาสอนผู้ใดนะครับ เพราะรู้ว่าครูบาอาจารย์นั้นท่านมีปัญญามากอยู่แล้วนะครับ แต่ที่อธิบายก็คืออยากให้ ญาติธรรมได้เข้าใจว่าการพูดคำหยาบ บางครั้งมันก็ มีดีส่วนดีคือได้กระตุกติดกระชากใจให้เห็น อารมณ์นะฮะ ครูบาอาจารย์บางท่านก็จะใช้อุบายนะฮะ มันมีนะครับ อย่างของ ในหนังเรื่อง ปรมาจารย์ตักมอเห็นไหม พระอาจารย์ตักมอเขกหัวพระจีนโป๊ก พระจีนตื่นเลยเห็นไหมครับนั่นแหละฮะเหมือนกันครับ การสอนแบบ hardcore ก็ใช้ได้ผลนะครับ กับบางคนนะ แต่กับบางคนที่สัญญาเยอะ ก็ต้องเข้าใจเขานะครับบางทีจำสัญญามามัน เฮ้ยไม่ได้สิมันต้องอย่างงู้นอย่างนี้สินะฮะอันนั้นเป็นสัญญานะครับ การจะหลุดพ้นนะฮะท่านต้องดับอะไรฮะ ดับสัญญาเวทยิตานิโรธนะฮะที่พระพุทธเจ้าสอนนะฮะ เพราะท้ายที่สุดแล้วคือธรรมะเนี่ยมันไม่มีอะไรให้ต้องเล่า ไม่มีภาษาไม่มีอะไรที่จะต้องให้เรา พูดต้องคุยเนี่ยที่เราพูดเราคุยกันเราใช้ สมมุติใช้ขันธ์ห้ามาคุยกันแค่นั้นเองนะครับ คุยแล้วก็จบนะครับ ถ้าท่านเข้าใจแค่นี้นะครับโอ้ยสบาย ไม่นานหรอกครับ เดี๋ยวท่านจะรู้ว่าท่านแค่ หลงอุปทานนะฮะ ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ไม่ต้องไปจำภาษาธรรมะอะไรเยอะแยะนะฮะยิ่งเราไปฟัง นักเรียนธรรมอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหโอกาสที่เราจะบรรลุธรรมนี่ไม่แทบไม่มีนะครับ เพราะขั้นตอนมันเยอะมากพระพุทธ ศาสนาพุทธไม่มีขั้นมีตอนนะฮะมันเป็นเรื่องความเข้าใจล้วนๆนะครับ เข้าใจอะไรฮะเข้าใจถึง ธรรมชาตินะฮะ สิ่งหนึ่งเกิดสิ่งหนึ่งดับหรืออะไรที่เขาเรียกอะไรปฏิจจสมุปบาทอะไรของ นั่นแหละที่เขาพูดกันนั่นแหละ สายเกิดสายดับอะไรนั่นน่ะ แค่นั้นเองครับธรรมะ ให้เข้าใจอย่างนี้ไปก่อนนะครับ ท่านจะบรรลุธรรมได้แน่นอนครับชาตินี้ คลิปนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะครับ ทำได้นะครับ พูดหยาบคายแต่ต้องแสดง เป็นการแสดงเท่านั้นนะครับ ไม่ใช้อัตตาตัวตนมาสอนคนอื่นนะ เป็นแค่การแสดงนะครับ ไม่ใช่เอา นิสัยหรือเอาจริตของตัวเองมาสอนนะฮะมันเป็นแค่การแสดงนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก็ขอ ให้ทุกท่าน พบกับ เส้นทางของนิพพาน ในชาติปัจจุบันนะฮะ ความหมายของคำว่านิพพานว่าคือความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยนะครับ นิพพานไม่ใช่เมืองอีกเมืองนึงนะครับ เข้าใจให้ดีนะครับ นิพพานคืออิสระ ไร้รูปไร้นามไร้ตัวตนไร้ภาษาสมมุตินะครับ อย่าไปเข้าใจว่านิพพานคือเมืองอีกเมืองหนึ่งไม่มีนะครับ นิพพานคืออิสระ จากทุกสิ่งนะฮะ เข้าใจแค่นี้ ไม่นานครับ ท่านบรรลุธรรมได้แน่นอนนะครับ ก็ขอ จบแค่นี้นะครับสวัสดีครับ